สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาพระราหูย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีตุลกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ โดยอ้างอิงตามปฏิทินสุริยญาติของไทยค่ะ พระราหูนั้นจะเดินโคจรยกย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน ในเวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาที และจะอยู่ไปยาวๆประมาณหนึ่งปีครึ่งนะคะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับพระราหูนั้นก็จัดอยู่ในกลุ่มดาวบาปเคราะห์นะคะ ถือเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงและพลิกผันชีวิตค่ะ เมื่อเดินจรเข้าสู่เรือนชะตาใดนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามความหมายของเรือนนั้นๆค่ะ อีกทั้งพระราหูนั้นก็ยังมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า มัวเมาทายราหู พระราหูนั้นถือเป็นดาวตัวแทนของโมหะจริตนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าแห่งความลุ่มหลงมัวเมา หูเบา บ้ายอ หลงง่าย เชื่อง่าย กล้าได้กล้าเสีย มุทะลุดุดัน บ้าอำนาจ และยังชอบอบายมุขทุกชนิดค่ะ ส่วนในด้านดีนะคะ พระราหูนั้นก็จะมีความรู้พิเศษกว่าคนอื่น ฉลาดทันคน ช่างสังเกต ปรับตัวเก่ง ไอเดียดี มีความคิดสร้างสรรค์ มีมนุษยสัมพันธ์ เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย อีกทั้งยังมีความกตัญญูรู้คุณคนสูงอีกด้วยค่ะ และเมื่อพระราหูเดินจรถึงดวงชะตานะคะ มักจะให้โทษมากกว่าให้คุณค่ะ และเมื่อถึงคราวให้คุณก็จะให้คุณอย่างเต็มที่เช่นกันค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนั้นนะคะ หากเรามองย้อนกลับไปในช่วงประมาณหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาค่ะ ถือว่าพระราหูนั้นเดินจรเข้าเล็งดวงชะตาของท่านนะคะ ซึ่งถือเป็นจุดให้โทษของพระราหูค่ะ แล้วก็ยังถือเป็นจุดดวงช้ำหรือว่าดวงร้าวแบบชั่วคราวของท่านอีกด้วยนะคะ ดังที่ครูโหรท่านได้กล่าวไว้ว่า เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุรา ภูมิเมนอัสดาว่าไว้ จันเป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่า อาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหิน ซึ่งในบทกลอนนะคะ ก็จะหมายถึงว่าอสุราหรือว่าพระราหูค่ะ เมื่อเล็งดวงชะตาราศีเกิดนะคะ ถือเป็นช่วงที่พระราหูให้โทษนั่นเองค่ะ จึงส่งผลให้ในช่วงประมาณหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีตุลโดยส่วนใหญ่ก็มักจะมีปัญหาอึดอัดกวนใจค่ะ บางทีก็ต้องคอยแก้ไขอยู่บ่อยครั้งนะคะสำหรับบางท่านก็อาจจะมีการเจ็บป่วยล้มหมอนดอนเสื่อ บางก็มีปัญหากับบุตรบริวาร บางก็มีปัญหาเรื่องการลงทุนหรือว่าการเสี่ยงโชคนะคะ บางก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก บางก็มีปัญหาเกี่ยวกับคนรักคู่ครองค่ะ บางท่านเกิดความเบื่อหน่ายในการใช้ชีวิตคู่ บางก็เกิดรักซ้อนหรือว่ารักสามเศร้านะคะ บางก็มีปัญหากับลูกค้าหรือว่าหุ้นส่วนธุรกิจเป็นต้นค่ะ และตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ไปโดยประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งนะคะ พระราหูซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของท่าน ซึ่งเรือนปุตตะนั้นก็จะหมายถึงบุตรบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา การลงทุน การพนัน การเสี่ยงโชค การริเริ่มสิ่งใหม่ๆ ความรื่นรม งานสังสรรค์ และยังหมายรวมถึงความรักของหนุ่มสาวอีกด้วยค่ะจะเดินโคจรเข้าสู่เรือนอรินะคะ ซึ่งเรือนอรินั้นก็จะหมายถึงความขัดแย้ง การแก้ปัญหา อุปสรรคต่างๆ ศัตรู รายจ่าย หนี้สิน โรคภัยไข้เจ็บ รวมไปจนถึงสัตว์เลี้ยงค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีตุลนะคะ ยังคงมีโอกาสเกิดการขัดแย้งกับบุตรบริวารแล้วก็ลูกค้าอยู่บ้างค่ะ หรือว่าบุคคลดังกล่าวนี้นะคะ อาจจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่านำเรื่องเดือดร้อนต่างๆมาทำให้ท่านต้องพลอยเดือดเนื้อร้อนใจไปด้วยนะคะ และท่านจะต้องให้ความช่วยเหลืออยู่บ้างในบางครั้งคราวค่ะ ส่วนในเรื่องของการลงทุนนะคะ สำหรับชาวราศีตุลนั้นนะคะ โดยส่วนใหญ่ค่ะ ยังต้องระวังในเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยงเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะอาจจะมีแนวโน้มว่าลงทุนที่มีความเสี่ยงไป อาจเกิดการขาดทุนมากกว่าได้กำไรค่ะ ส่วนเกณฑ์ที่ดีที่พระราหูจะเดินโคจรส่งเสริมดวงชะตากับชาวราศีตุลนะคะ ถือว่าพระราหูในครั้งนี้เดินจรมาเป็นหกกับดวงชะตาค่ะ ซึ่งได้เกณฑ์ขันธพลนะคะ ซึ่งเกณฑ์ขันธพลนั้นก็จะหมายถึงการดิ้นรนต่อสู้ แล้วก็จะประสบความสำเร็จหรือว่าได้ชัยชนะนั่นเองค่ะ อันนำมาซึ่งลาภผลเงินทองนะคะ จึงส่งผลให้ชาวราศีตุลก็จะมีกำลังใจ แล้วก็จะมีความมุ่งมั่นอันแรงกล้านะคะในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆอย่างเต็มความสามารถ โดยท่านจะลุยงานอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวสูงๆนะคะ หรือว่างานที่คนอื่นทำไม่ได้ มันจะกลายเป็นความสำเร็จของท่านค่ะ และผลประโยชน์ที่ดีงามก็จะเกิดขึ้นกับท่านนั่นเอง เรียกว่าในช่วงที่พระราหูเดินจรได้เกณฑ์ขันธพลนี้นะคะ ดวงชะตาของท่านถือว่าเป็นช่วงที่สู้แล้วรวยนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานแนวสายที่พระราหูชอบนะคะ แนวที่เกี่ยวข้องกับความลุ่มหลงมัวเมาต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจบันเทิง สายภาพยนตร์ ละคร ซีรีส์ ดารา นักร้อง หรือว่าท่านที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายทำ YouTube Facebook Instagram หรือว่า TikTok นะคะ รวมไปจนถึงสถานเริงรมย์ คาเฟ่ ผับ บาร์ บอล หรือว่าธุรกิจขายเหล้าขายเบียร์นะคะ หรือท่านที่ขายหวย หรือว่าเป็นธุรกิจออกแนวสายมูสายความเชื่อ ยกตัวอย่างเช่นหมอดู หรือว่าแนวทัวร์ไหว้พระนะคะ หรือท่านที่ขายเครื่องรางของขลัง ถือว่าจะดีเป็นพิเศษในช่วงที่พระราหูได้เกณฑ์ขันธพลนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูเกณฑ์พิเศษเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งเกณฑ์นะคะสำหรับท่านที่มีดาวเสาร์ตั้งรับอยู่ในเรือนราศีมีนค่ะ เมื่อพระราหูเดินจรมาทับนะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์โชคใหญ่เลยค่ะ ซึ่งครูโหรท่านเรียกเกณฑ์นี้ว่าเกณฑ์โชคเทวฤทธิ์นะคะ หรือว่าจะเรียกว่าโชคจากเทวดาก็ได้ค่ะ จึงมีแนวโน้มจะส่งผลให้ท่านได้โชคลาภทรัพย์สินเงินทองเป็นพิเศษมากกว่าชาวราศีตุลท่านอื่นๆนะคะ ซึ่งเกณฑ์ที่พระเสาร์ร่วมกับพระราหูในเรือนอริหรือว่าในเรือนที่หกกับดวงชะตาค่ะ หากท่านมีปรากฏอยู่ในพื้นดวงกำเนิดนะคะ ครูโหรท่านกล่าวไว้ว่าจะมีโอกาสร่ำรวยแบบระดับร้อยล้านพันล้านเลยละค่ะ และแม้ว่าดาวคู่พระเสาร์กับพระราหูนะคะ จะไม่ได้ปรากฏในพื้นดวงกำเนิด แต่ว่าเกิดเดินจรมาเจอกันแบบชั่วคราวแบบในครั้งนี้ละค่ะ ก็มีแนวโน้มที่จะส่งผลให้เกิดเกณฑ์เศรษฐีขึ้นกับท่านได้นะคะแต่อาจจะไม่ได้ส่งผลมากเท่ากับที่มีในดวงกำเนิดแค่นั้นละค่ะ ซึ่งในช่วงที่เกิดเกณฑ์โชคเทวฤทธิ์นี้นะคะ สำหรับบางท่านอาจจะได้โชคจากการประกอบอาชีพการงาน เช่นอาจจะได้โบนัสก้อนใหญ่นะคะ หรือว่าได้ค่าคอมมิชชั่นก้อนโต หรือว่าบางท่านอาจจะได้มรดก หรืออาจจะได้โชคจากการให้โดยเสน่หา และสำหรับบางท่านนะคะ อาจจะได้โชคจากการเสี่ยง เช่นถูกหวยหรือว่าถูกลอตเตอรี่ค่ะและแถมให้เป็นพิเศษนะคะ สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดค่ะ ท่านยังมีเกณฑ์ที่จะได้คนรักคู่ครองอีกด้วยนะคะ หรืออีกในหนึ่งค่ะ พระราหูที่เดินจรในเรือนอรินี้นะคะ ซึ่งความหมายของอรินั้นก็จะหมายถึงสัตว์เลี้ยงอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่มีอาชีพเลี้ยงสัตว์ขายนะคะ หรือว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงค่ะ ท่านก็จะได้รับอิทธิพลของพระราหูที่เดินจรให้คุณกับดวงชะตาของท่านในช่วงจังหวะหนึ่งปีครึ่งถัดจากนี้ไปเป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะ ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือว่าปรับเงินเดือนค่ะ และบางท่านอาจจะได้พบเจอโอกาสใหม่ๆ จนได้ออกมาประกอบอาชีพส่วนตัวนะคะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ท่านอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการบุกเบิกเพื่อสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆค่ะ แม้จะเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างนะคะ แต่ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนท่านที่ต้องการสอบเรียนต่อ สอบชิงทุน หรือว่าสอบเข้ารับราชการนะคะ ท่านก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ อีกทั้งท่านหลวงวิสารดรุณกรนะคะ ท่านได้กล่าวเป็นบทกลอนเอาไว้ว่าพระราหูเป็นหกจะได้ลาภ อย่าคิดหยาบผิดใจเขา ประโยคที่ว่าพระราหูเป็นหกจะได้ลาภนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้ค่ะ จะโชคดีมีโชคมีลาภเป็นพิเศษเลยนะคะ และสำหรับบางท่านอาจจะถึงขั้นรวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่ได้เลยค่ะ ส่วนประโยคที่ว่าอย่าคิดหยาบผิดใจเขานั้น ถือเป็นประโยคที่เตือนชาวราศีตุลนะคะว่าท่านควรจะทำตัวตามน้ำค่ะ อย่าไปขัดแย้งหรือว่าไปงัดข้อกับใครนะคะ ดังคำครูท่านกล่าวไว้ว่า อยู่กับคนอวดเก่งให้แกล้งโง่ อยู่กับคนขี้โม้ให้แกล้งใบ้ อยู่กับคนพูดมากให้แกล้งตาย และถ้าอยู่กับคนปากไวให้แกล้งลืมค่ะ เพราะถ้าหากท่านไปขัดแย้งหรือว่าไปงัดข้อกับใครเข้านะคะ โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็อาจจะทำให้ท่านเกิดปัญหาได้ค่ะ จนทำให้ท่านนั้นเกิดเสียลาภผลและเงินทองที่ควรจะได้นั่นเองค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ ถือว่าเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าหากท่านมีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับพระราหูในเรือนราศีมีน หรือว่าในเรือนราศีกันย์ พระราหูเนี่ยก็อาจจะให้โทษได้นะคะ หรือว่าถ้าในดวงชะตาของท่านเนี่ยมีดาวตั้งรับที่ดีกับพระราหู ท่านก็จะได้รับโอกาสแล้วก็ได้รับโชคลาภจากพระราหูอย่างเต็มที่เลยละค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่าพระราหูนั้นเดินจรมาให้คุณ หรือว่าเดินจรมาให้โทษกับดวงชะตาของท่านมากน้อยเพียงใดนะคะ ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านค่ะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวไว้ว่าบุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ หากช่วงไหนที่ดวงเราดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราให้ดวงเราดียิ่งขึ้นไป และหากช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีค่ะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ไม่ให้ดวงของเรานั้นตกอับมากจนเกินไปนะคะ ซึ่งในการทำบุญนั้นไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยค่ะ โดยในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ หากสถานที่ใดจัดพิธีรับส่งเทวดาพระราหูยกย้ายราศี ท่านก็สามารถเข้าร่วมพิธีเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตนเองได้เลยค่ะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่นิยมทำกันมาแต่โบราณเลยก็คือการทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์จำนวน สิบสอง รูปค่ะ ซึ่งจำนวน สิบสอง รูปนั้นนะคะ ถือเป็นกำลังของพระราหูนั่นเองค่ะ แล้วท่านก็ตั้งจิตอุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาพระราหูนะคะ เพื่อเป็นบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของท่าน ให้ชีวิตของท่านมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขค่ะ และอีกความเชื่อหนึ่งนะคะ พระราหูนั้นจะถือเป็นจุดคราดหรือว่าจุดเงามืดเงามัวค่ะ และในการทำบุญเสริมดวงชะตาที่เกี่ยวเนื่องกับพระราหูนะคะ จึงนิยมทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการเติมน้ำมันตะเกียง การถวายค่าไฟฟ้า ถวายหลอดไฟ ถวายเทียนพรรษา หรือว่าการจุดประทีปโคมไฟถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ให้เคราะห์ร้ายภัยเวรต่างๆอย่ามาก้ำกลายท่าน ขอให้ท่านพบเจอแต่คนดีๆ โอกาสดีๆ และเมื่อจะหยิบจับทำสิ่งใดก็ให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีตุลโชคดีมีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และรวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่ดังคำทำนายของอาจารย์กบทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติม ท่านสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิว แล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ